กลายเป็นคลิปร้อนแรงเลยทีเดียวเมื่อชายรายหนึ่งโพสต์คลิปลงใน Facebook ส่วนตัวขณะที่ตนเองนั้นกำลังไปนั่งร้านอาหารที่จังหวัดภูเก็ตและต้องการเดินทางกลับที่พักจึงได้เรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน Bolt และ Grab ในราคา 168 บาทแต่ถูกปฏิเสธทั้งสองค่ายบอกว่าไม่กล้าเข้ามารับเพราะไม่อยากมีปัญหากับแท็กซี่ที่คุมอยู่หน้าร้านในขณะแท็กซี่ที่จอดคุมวินแท็กซี่อยู่หน้าร้านนั้นคิดค่าแท็กซี่ถึง 600 บาทจนเกิดเหตุการณ์มีปากเสียงกันเกิดขึ้นโดยผู้ใช้ Facebook รายดังกล่าวได้สรุปประเด็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเอาไว้ดังนี้มาครับประเด็นแท็กซี่ vs Grab and Bolt ภูเก็ตวันนี้อารมณ์ดีมากินข้าวร้านคาเฟ่เดอมาร้านดีมากและสวยมากใครมาที่นี่แนะนำให้มาแต่ติดอย่างเดียวคือนักเลงแท็กซี่หน้าร้านจะเริ่มตั้งแต่แรกเลย 1. ผมได้กดเรียก Bolt ซึ่งราคา 168 บาทไปยังที่พักของผมกดเรียกรถแล้วเสร็จรถกดรับเขาโทรมาบอกว่ายกเลิกให้หน่อยพี่ไม่เห็น location ร้านนี้เข้าไปรับไม่ได้ไม่อยากมีปัญหาและ Grab ก็เช่นกันเนื่องจากบอกว่ามีแท็กซี่หน้าร้านคุมเหมือนจะเป็นแบบนี้หลายร้านเลย 2. เราก็เอ๊ะโอเคเรียกหน้าร้านก็ได้บอก 600 ผมบอกพักก่อนแบบนี้โกงพอพูดคำนี้เท่านั้นแหละแท็กซี่ขึ้นเลยครับจะเล่นพวกผมบอกผมแบบนี้ไม่ถูกต้องนะก็เดินออกมาเขาก็โวยวายอะไรไม่รู้ไม่จบและชูนิ้วกลางใส่เราก็แบบไม่โอเคก็เลยว่าเป็นอะไรก็เถียงกับมันไปว่าพี่โกงราคามันก็โวยวายบอกเดินมาใกล้ๆชี้หน้าผมชี้หน้าแฟนผมนี่กูแท็กซี่ภูเก็ตครับไอ้จุดๆๆนี่หาว่ากูโกงราคาแท็กซี่600 บาทประมาณนี้ดูตามคลิปท่าทางแบบนักเลงมากนักเลงภูเก็ตก็ไม่แปลกใจทำไม Grab Bolt ถึงไม่กล้ามารับกลัวและแมสก็ไม่ใส่พูดน้ำลายกระเด็นติดหน้าหมดแล้วก็โควิดด้วยกลัวจะเดินมาใกล้ๆอีก 3. ผมจึงโทรเรียกตำรวจแท็กซี่ก็บอกว่ามึงเรียกมาเลยตำรวจพวกมันก็อย่างในคลิปนะดูเอาผมต้องไปแจ้งความคนเดียวนะครับเพราะตำรวจในคลิปไม่พาคู่กรณีไปด้วยแบบนี้คือคอร์รัปชันไหมอยากรู้จังมีคู่กรณีก็ต้องไปด้วยกันไม่ใช่หรอ 4. ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนโดนขู่รู้ที่พักตำรวจไม่ทำอะไรสุดยอดเมืองภูเก็ต 7. ไม่ใช่จ่ายไม่ได้นะมีปัญหาแค่คุยกับคนพวกนี้600ไม่เยอะเลยแต่เจอคนโกงแบบนี้มันรับไม่ได้นี่ยุคไหนแล้วโบกับแกร็บเขาผิดตรงไหนคนทำมาหากินไม่ได้เพราะนักเลง
มึงอะพูดหาว่ากูโกง
พี่คิดค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะ 600แต่หนูกดในแกร็บ200ค่ะ
600 บาท แล้วก็เนี่ย ก็ไปเรียกแก๊ปผมบอกว่ารถผม local taxi ผมวิ่ง600 บาท
อย่าชี้นิ้ว บอกว่าอย่าชี้นิ้ว
ทำไมจะชี้ไม่ได้
ไม่มีมารยาท
ฮะแล้วมึงเนี่ยมีมารยาทมาจากไหน
กด 191กด191ตอนนี้เลย
เอากดไปเลยกดไปเลยไป
โอเคบ่า
กดไปเลยกดไปเลย
กำลังจะกดกำลังจะกด
ถ่ายไปละ ถ่ายไปละ ถ่ายไปละถ่ายไปละถ่ายไปหมดละ
ถ่ายเลยนี่กูแท็กซี่
ถ่าย กูแท็กซี่
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ตอย่าลง
กูบอกว่า
เท่าไหร่นะแท็กซี่เท่าไหร่นะ
ราคาแท็กซี่
600 600
600 บาทไปป่าตองมึงจะไปก็ไปถ้าไม่ไปก็มึงก็ไปหา
อย่ากด
ในแก๊ปเท่าไหร่ในแก๊ปเท่าไหร่
คันอื่น แต่มึงพูดว่ากูโกง
ไม่ใช่ในแก๊ปในโบ๊ท
600 ในแก๊ปเท่าไหร่นะ
600
มึงก็ไปกับแก๊ป
668 บาท
ในแก๊ป168 โอเค
มึงก็ไปกับแก๊ป
ไม่ใช่
กำลังจะไปอะแก๊ป
ก็กูบอกว่าของกู600มึงไม่พอใจก็มึงไปหาคันอื่น
ในโบ๊ท
ฮัลโหลครับผมกำลังโดนข่มขู่ครับหน้า
ไป
คาเฟ่เดิมมาครับผม
หาว่ากูโกง
ฮัลโหลครับ